สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะเราจะมากันในคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อเรื่องนะคะ จักรวาลอยากบอกว่านะคะ อยากบอกว่าอะไรคุณน่าจะเห็นที่ชื่อคลิปแล้วนะทำให้คุณดึงดูดนะ ที่จะเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก็นั่นแหละอาจจะดึงดูดด้วยชื่อคลิปเนาะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่านี่เป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการอ่านพลังงานของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรที่จำเป็นจะต้องได้รับคำแนะนำบางอย่างจากจักรวาลนะคะ ก็แต้วจะเปิดไพ่คำแนะนำจากจักรวาลให้ก็คือก็เลยกลายเป็นชื่อคลิปว่าจักรวาลอยากบอกว่านั่นแหละนะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำเนาะก็หายไป 2 เดือนเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยว วันนี้เริ่มทำใหม่เนาะหลังจากหายไปนานนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้องมี Facebook Fanpage ชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็มี TikTok กับ Twitter แล้วด้วยนะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องสามารถที่จะกด thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะคะ ถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถที่จะกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ เช่นเคยนะคะ ใช้ไพ่เนี่ยหลายสำรับด้วยกันเนาะวิธีการอ่านในคลิปนี้นะคะ แต้วจะใช้ไพ่ทาโร่ในการอ่านพลังงานของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก่อนเนาะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันของชีวิตคุณเลยนะคะ แล้วก็จะใช้ไพ่ทาโร่อีกหนึ่งสำรับเนาะในการดูว่าจักรวาลอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ก็คือเป็นแนวทางคำแนะนำหรือการช่วยเหลือบางอย่างนั่นแหละจากจักรวาลเนาะที่คุณอาจจะต้องการอยู่ณเวลานี้นะคะ แล้วก็จะใช้ไพ่Oracle นะอีก2สำรับนะคะ สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะโอเค เรามาเริ่มการ shuffle ไพ่ไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ต้องยังไม่รู้นะ ยังไม่ได้เห็นนะหลังไพ่ว่าเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าชื่อคลิปเนี่ยก็คือตั้งหลังจากที่เปิดไพ่เสร็จแล้วเนาะ นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ในช่วงเวลานี้นะ ไม่ใช่สิแต้วจะต้องเปิดนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตของคุณนะคะ จากไพ่ Oracle นะคะ ใบแรกเลยนะ อันนี้คืออดีตนะคะ Renewal นะคะ Renewal นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Frog Spirit Frog Spirit อดีตนะฮะ ปัจจุบันนะฮะ Water Spirit นะคะ Water Spirit Manifesting Dreams นะคะ ว้าว โอเค และอนาคตของคุณนะคะ ว้าว Stack Spirit นะคะ Leadership นะคะ Leadership นะคะ Leadership ขึ้นมาแล้วนี่คือตำแหน่งของอนาคตของคุณนะ โอเคเรามาเริ่มดูกันเลยนะว่า เราอยากรู้เหมือนกันว่าคลิปนี้เนี่ย จักรวาลดึงดูดใครมาฟังนะคะ ถ้าตรงกับคุณเนาะช่วยเล่าเรื่องราวชีวิตของคุณด้วยอันนี้เอาไว้เปิดทีหลังนะคะขอเปิดทีหลัง ใบแรกเป็นพลังงานของตัวคุณนะคะ Knight of Swords นะคะ Knight of Swords จะครบ6ใบไหมเนี่ย ไม่มั่นใจนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อน ใบที่2ความคิดทัศนคติการโฟกัสเป้าหมายเป็น Four of Swords นะคะ สถานการณ์ที่คุณกำลังเจอตอนนี้คือ9เหรียญนะคะ ถัดมานะคะ Seven of Wands นะ7ไม้เท้านะคะ ไพ่สำหรับนี้สวยมากเลยนะคะขอบคุณ FC นะคะคุณเอกณัฏนะคะคุณพี่เอกณัฏเนาะส่งไพ่สำหรับนี้มาให้ The Hangman นะคะโอเค The Hangman ก็มานะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะของคุณ Knight of Pentacles นะคะ โอเคเดี๋ยวนะ ขออนุญาตขยับนะคะ หลุดกล้องไปแล้วไม่เป็นไร อ่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ ข้อความจากจักรวาลนะคะจักรวาลอยากบอกคุณว่าอะไร Five of Swords นะคะ โอเค ถัดมานะคะ Judgment นะคะ Judgment ถัดมานะคะ Knight of Pentacles นะคะKnight of Pentacles มาซ้ำกันด้วยนะคะ Wow decision นะคะ decision การตัดสินใจนะ โอเคนะ Six of Michael นะคะ Six of Michael นะคะ Michael หรือ Michelle ก็ได้นะ แล้วก็ใบสุดท้าย Ace of Michael นะคะ Ace of Michael นะคะโอเค เรามาดูกันนะคะทีนี้อันนี้เป็นลัคนาราศีเต้าขออนุญาตเปิดตอนท้ายสุดเลยนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตอนนี้เลยนะ Prayer นะคะคำแนะนำของคุณเนาะ Quest Quest นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ได้รับการดลจิตดลใจให้เข้ามาฟังคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นอ่านพลังงานนะคะที่ จักรวาลอยากจะบอกคุณนะณเวลาปัจจุบันนี้นะคะไพ่ใบนี้ Frog Spirit นะใบแรกเลยนะคะใบนี้บอกว่านะคะ Frog Spirit หรือว่า Renewal นะคะหมายถึง การต่ออายุนะการฟื้นคืนชีพอันนี้เป็นตำแหน่งของอดีตของคุณนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้พูดถึงการฟื้นฟูชีวิตของคุณอย่างลึกซึ้งนะคะที่เกิดขึ้นนะไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะหากอดีตของคุณไม่ประสบความสำเร็จจงจำไว้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องกำหนดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้การรีบูตชีวิตของคุณคุณต้องทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีที่แตกต่างออกไปนะคะจงเปิดใช้งานความโชคดีมากมายที่รอคุณอยู่นะคะ วิญญาณของกบกล่าวว่า Frog Spirit เนาะวิญญาณของกบกล่าวว่า จงเต็มใจที่จะปลดปล่อยความคิดนะคะ ที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตนะคะว่าคำถามที่ว่าชีวิตควรเป็นอย่างไรนี่เป็นเวลาที่คุณต้องปรับตัวนะเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงความอุดมสมบูรณ์และความโชคดีจะตามมาอันนี้ต้องมองว่า ใครบางคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคุณอาจจะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะคะเหมือนกับคุณกำลังพยายามทำให้ชีวิตมันเข้าที่เข้าทางหรือว่าพยายามเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอะไรประมาณนั้นนะ ทีนี้เนี่ย Water Spirit บอกว่านะคะ อันนี้คือตำแหน่งของปัจจุบันของคุณนะที่คุณทำอยู่ณเวลานี้นะคะอาจจะสอดคล้องกับไพ่ทาโร่ที่เปิดขึ้นมานะในสถานการณ์ของคุณนะคะ Water Spirit บอกว่า manifesting dreams นะคะ ความฝันของคุณเป็นจริงได้นะคะอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามมีบางขั้นตอนที่จำเป็นเพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะจงเชื่อไว้ก่อนว่าคุณสมควรได้รับมัน ทำราวกับว่าความฝันของคุณเป็นจริงแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องลงมือทำตามความฝันของคุณด้วยนะนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งเฉยๆและรอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะ วิญญาณแห่งน้ำกล่าวว่าน้ำไหลเป็นวงกลมนะและตอนนี้คุณกำลังอยู่ในวงจรของการสำแดงความฝันของคุณอย่าหยุดกระแสด้วยความสงสัยหรือว่าลังเลนะคะต้องเห็นพลังงานของความสงสัยลังเลในตัวคุณเกิดขึ้นมันสอดคล้องกันนะคะ เนี่ยไพ่พยายามจะบอกว่าให้คุณลงมือทำแบบต่อไปเรื่อยๆอะนะให้ถึงที่สุดนะคะในเส้นทางของคุณที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเนี่ยนะคะ อย่าลังเลหรือสงสัยปล่อยให้อารมณ์ของคุณมีอิสระที่จะแสดงออกนะคะเวลาคือทุกสิ่งและตอนนี้เวลาเป็นของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ทรงพลังมากอันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเนาะให้โฟกัสที่เป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะมันจะได้เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะจากการที่คุณ ผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาเนาะอันนี้คืออนาคตอันใกล้นะคะ Stag Spirit นะคะ Leadership นะคะ Leadership มาแล้วนะคะ Leadership บอกว่านะคะ ไพ่ใบนี้กำลังเรียกหาคุณเพื่อเรียกร้องความเป็นผู้นำในชีวิตของคุณนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะในอนาคตอันใกล้นะที่คุณจะก้าวออกจากเงามืดและกลายเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นนะคะ อย่าให้ใครหรือสิ่งใดมาบงการแสงสว่างของคุณนะคะ คุณอาจถูกขอ อันนี้เป็นสถานการณ์ที่จักรวาลอยากจะบอกคุณในอนาคตอันใกล้นะคะ คุณอาจจะถูกขอให้เข้ารับตำแหน่งผู้มีอำนาจนะคะในอนาคตนะแม้ว่าคุณอาจจะเคยอยู่เบื้องหลังมาก่อนแต่นี่เป็นเวลาที่คุณจะก้าวขึ้นและเปล่งประกายนะจักรวาลอยากบอกว่าให้คุณมั่นใจในตัวเองถ้าคุณได้รับโอกาสดีๆที่คุณอาจจะประเมินว่า มันอาจจะยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับคุณอะนึกออกไหมอย่าประเมิน ตัวเองต่ำไปนะคะให้รับโอกาสนั้นนะ leadership มารอแล้วนะคุณสามารถที่จะเป็นสิ่งนั้นได้นะคะ จำไว้ว่านะคะผู้นำไม่จำเป็นต้องถูกกำหนดด้วยอายุสถานะหรือว่ารายได้นะผู้นำที่แท้จริงคือคนที่คอยสั่งการหลงไหลและสร้างแรงบันดาลใจ พวกเขามีวิสัยทัศน์นะวิญญาณของกวางใบนี้กล่าวว่าคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นสูงขึ้น ก้าวสู่ความเป็นผู้นำในชีวิตของคุณคุณเป็นสัญญาณสำหรับคนอื่นๆนะคะเปล่งประกายในชีวิตของคุณเอง อ่อนโยนต่อตนเองและผู้อื่นนะคะอย่างไรก็ตาม อย่าเล่นเล็กๆนะจงเริ่มปฏิบัตินี่คือเวลาของคุณจงก้าวขึ้นไปนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นสารที่ดีมากๆเลยสำหรับคุณนะ ทีนี้เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะสถานการณ์ณปัจจุบันของคุณเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างเนาะขึ้นมาเป็น Nine of Swords นะคะFour of Swords นะ Nine of Pentacles นะคะ Seven of Wands นะคะ The Hangman แล้วก็ปิดท้ายด้วย Nine of Pentacles นะ ต้องเห็นพลังงานของ ตัวคุณณขณะปัจจุบันเนี้ยนะคะพลังงานค่อนข้างที่จะ active เนาะพลังงานค่อนข้างที่จะเป็นนักแก้ปัญหานะนัก เขาต้องจริงๆต้องเรียกว่านักไฟนักชนเลยทีเดียวนะ Nine of Swords เนี่ยนะคะพลังงานไม่ธรรมดานะ คือมีปัญหามีไว้พุ่งชนอะอะไรประมาณนั้นเลยพลังงานของคุณณเวลานี้นะคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาบางอย่างในชีวิตก็ได้หรือว่าเป็นปัญหาในเรื่องของการงานก็ได้แต่ต้องไม่เห็นปัญหาเรื่องของการเงินนะเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของชีวิตหรือว่ามิติอื่นๆก็ได้นะคะ หรือปัญหาเรื่องงานที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้อันนี้เป็นได้หมดเลยนะ Nine of Swords เนี่ยเป็นพลังงานที่คุณพร้อมสู้พร้อมชนพร้อมไฟนะคะพร้อมที่จะ ก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่าด้วยความเข้มแข็งแล้วก็พลังงานภายในของคุณที่มันแบบว่า พร้อมพุ่งไปข้างหน้ามากๆนะคะ แต่ว่า Nine of Swords เนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดเนาะอันนี้ให้ระวังนะคะ หรือว่าการติดต่อประสานงานกับผู้อื่นในช่วงเวลานี้ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อย smooth หรือว่า เขาเข้าใจผิดในสิ่งที่คุณกำลังสื่อสารออกไปหมายถึงคนที่คุณไปติดต่อด้วยอะไรแบบนี้นะคะระวังการใช้คำพูดในทิศทางที่แบบว่ามันไม่ได้เป็นในแบบที่คุณอยากจะพูดอะแต่ว่าคุณพูดออกไปแล้วหรืออะไรแบบนี้นะคะ การสื่อสารที่ผิดพลาดบางอย่างแบบนี้นะคะ หรือมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกับผู้คนรอบข้างณเวลานี้ก็ได้ มันอาจจะเลยเป็นผลให้คุณอะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองคนเดียวหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่าแบบคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะ มันมี moment ที่คุณอยากจะหยุดพักหรือว่าอยากที่จะ อยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวแบบเก็บคำพูดหรืออะไรเงี้ยปิดวาจานะภาษาแบบศาสนาพุทธบอกนะเวลาไปปฏิบัติธรรมเราจะมีการปิดวาจาใช่ไหมอยากปิดวาจาอยู่กับตัวเองเงียบๆคนเดียวเพราะรู้สึกว่าเอ้ยข้างนอกสิ่งที่เราต้องเผชิญเนี่ยมันช่างวุ่นวายเหลือเกินนะคะแต่จริงๆต้องมองว่ามันเป็น moment ที่ดีนะหมายถึงว่า คุณมีสมดุลนะคะคุณมีสมดุลหมายถึงว่า จุดที่ต้องไปออกรบเนาะไปแก้ปัญหาก็ต้องทำแต่ถ้าจุดที่แบบว่าเราพักหรือว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียวก็ได้พักอะไรแบบนี้นะคะหรือไพ่อาจจะกำลังบอกว่าคุณอาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงเวลานี้ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากพักผ่อนหรือว่าอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวอยากใช้เวลาเงียบๆคนเดียวแบบนี้นะคะFour of Swords นะคะ หรือเป็นพลังงานที่คุณ active มากๆแล้วคุณแบบไปชนนู่นชนนี่หมายถึงว่า แก้ไขปัญหาหรือว่าออกไปทำงานอะไรเงี้ยแบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะจนมี moment ที่แบบว่าเอ้ยอยากปลีกวิเวกอยากมาอยู่คนเดียว <laughs> อยากพักงานบ้างอยากพักเหนื่อยบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เหมือนไพ่ใบนี้เป็นเหมือนนักรบที่แบบอยากพักอะ <laughs> วางดาบไว้ก่อนอะไรเงี้ยจากที่ไปออกรบมาอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้สถานการณ์ของคุณเนี่ย มันขึ้นมาเป็น9เหรียญเนาะใบแรกเลยนะดังนั้นเต้าเลยไม่ได้รู้สึกถึงสถานการณ์ทางด้านการเงินที่ไม่ค่อยดีนะคะ การเงินคุณดีนะคะ มาทั้ง Nine of Pentacles แล้วก็ Nine of Pentacles เลยนะเต้าเลยไม่รู้สึกนะคะ The Hangman เนี่ยอาจจะหมายถึงปัญหาเรื่องอื่นที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะเวลานี้นะNine of Pentacles เนี่ยต้องมองว่าคุณมีการเงินที่ดีนะบางคนอาจจะเพิ่งได้รับ เงินก้อนใหญ่มาก็ได้หรือไพ่กำลังจะบอกว่าคุณ ค่อนข้างมีความพึงพอใจในชีวิตในเรื่องของการเงินนะคะมิติของการเงินเนี่ยไม่ได้ติดในชีวิตของคุณอะแต่เหมือนคุณอาจจะตามหาอะไรบางอย่างอยู่นะมันก็เลยดึงดูดให้คุณมาดูคลิปนี้นะคะ 9เหรียญเนี่ยคุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานเงินหรือว่าการสร้างชีวิตมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ9เหรียญนี้มันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรก็ตามแต่ว่าคุณรู้สึก พอใจนะคะในฐานะการเงินของตัวเองนะ มีความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ Seven of Wands The Hangman กับ Nine of Pentacles อันนี้ต้องมองว่าคือคุณเป็นคนที่ ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะทำงานที่มันค่อนข้างจะเป็นรูทีนนะคะ มองว่าแบบนั้นแต่คุณเป็นคนที่เหมือนกับ ถ้าคุณมีเป้าหมายในเรื่องอะไรแล้วคุณจะโฟกัสกับสิ่งนั้นแล้วก็จะเขาเรียกว่าพุ่งตรงไปเลยประมาณนั้นนะคะแล้วเหมือนเป็นคนที่ทำอะไรที่แบบซ้ำๆได้ แล้วก็ทำแบบต่อเนื่องได้เป็นคนที่อดทนกับสิ่งที่คุณรอคอยเป้าหมายที่คุณรอคอยเป็นคนที่อดทนได้ดีนะคะ แล้วก็เหมือนกับถ้ามีปัญหาอะไรคุณพร้อมไฟก็ดูจากพลังงานไพ่คุณนะคะพร้อมไฟพร้อมแก้ปัญหาเนาะพร้อมที่จะแบบหาวิธีการหรือว่าแนวทางเพื่อทำให้มันประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ แต่พลังงานที่ต้องรับรู้ได้เนี่ยคือคุณค่อนข้างที่จะ บางจังหวะคุณอาจจะเครียดเนาะ นะคะแฮงแมนเนี่ยมันเป็นอารมณ์ไพ่ของคนที่อาจจะตั้งคำถามกับสิ่งที่กำลังทำ หรืออาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณอาจจะเผชิญปัญหาบางอย่างอยู่ก็ได้แล้วทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาวิธีการหนึ่งคือคุณอาจจะต้องมองในมุมกลับกับปัญหาที่คุณเจอหรือว่าคือมันอาจจะใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบทั่วๆไปไม่ได้แต่ทำให้คุณต้องแบบพลิกมุมมองในการมองชีวิตมองอนาคตมองเป้าหมายในทิศทางใหม่ๆนะคะ ประมาณนี้คือ The Hangman อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเกิดความสงสัยลังเลใน สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะ คืออันนี้มันเป็น9เหรียญมันให้อารมณ์ความรู้สึกคือแบบคือ10เหรียญคือไพ่ที่แบบว่ามั่งคั่งที่สุดใช่ไหมแต่คุณอะมาถึง9เหรียญแล้วคุณต่อสู้มันมาอย่างต้องเรียกว่ายากลำบากเลยในการต่อสู้ชีวิตของคุณนะ นะคะแบบคุณพยายามทำวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วก็ทำแบบเป้าหมายอย่างชัดเจนมากๆพอมาถึง9เหรียญปุ๊บเนี่ยคุณเริ่มรู้สึกสงสัยว่าเอ้ยเส้นทางเนี้ยมันใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะมันอาจจะด้วยแบบต้องมองว่าคุณอาจจะ ขาดในเรื่องของ balance ในการใช้ชีวิตก็ได้อาจจะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะมุ่งมั่นแล้วมุ่งมั่นทีเดียวแล้วก็แบบไม่ได้มีแบบชีวิตในมิติอื่นๆเลยก็เป็นไปได้นะคะอันเนี้ย The Hangman มันก็เลยทำให้คุณเกิดความสงสัยแล้วต้องแบบห้อยหัวคิดอะเนี่ยห้อยหัวคิดว่า เส้นทางที่เรากำลังเดินเนี่ยมาจนถึง9เหรียญแล้วเนี่ยมันใช่ไหมเพราะว่าอีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็น10เหรียญใช่ไหม10เหรียญคือ เป็นไปได้ก็คือคุณอาจจะเปิดบริษัทเปิดออฟฟิศเนาะถ้าถึงขั้น10เหรียญแต่จริงๆคือ9เหรียญก็ได้นะคะเป็นธุรกิจขึ้นมาแล้วเนี่ยนะหรือว่าอยู่บนเส้นทางที่มันค่อนข้างมีความมั่นคงแล้วอะนะ อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคุณตั้งบริษัทตั้งธุรกิจก็ได้นะแต่หมายถึงว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินอ่ะมันมีความมั่นคงแล้วนะคะ นั่นแหละแต่มันทำให้คุณเกิดความสงสัยพอคุณทำมาถึง9เหรียญแล้วก็เลยแบบอาจจะงงๆกับชีวิตอยู่อะไรเงี้ย อันนี้คือแชร์ประสบการณ์นะต้องมองว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะคือเราอะโดนกระทบด้วยความรู้สึกอะไรบางอย่างทุกวันแหละเนาะบนเส้นทางที่เราเดินมันอาจจะมีอะไรเข้ามากระทบทำให้เรารู้สึกไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจในเส้นทางที่เรากำลังเดินทั้งที่มันก็เป็นไปได้ด้วยดีคุณนึกออกไหมนะคะเราเผชิญเรื่องราวแบบนี้ได้ทุกวันแหละนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้อง ถ้าคุณรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะมันจะนำไปสู่อะไรแล้วแบบมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วคุณจะฝ่าฟันความรู้สึกเหล่านี้ไปได้นะความรู้สึกที่ไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจนะมันจะมีเกิดขึ้นมาบ้างแหละนะคะ แต่พอสุดท้ายแล้วพอเราตั้งสติคิดได้ปุ๊บแล้วเราก็เริ่มต้นลงมือทำแบบต่อไปอ่ะ ทำต่อไปมันก็อาจจะต้องอาศัยจังหวะในการพักนะเรามองว่าแบบนั้นนะคะพักจากเป้าหมายที่มันอาจจะเคร่งเครียดเกินไปหรืออะไรแบบนี้นะลองพักดูบ้างนะคะหาเวลาแบบอยู่เงียบๆกับตัวเองหรือว่าปล่อยวางงานลงบ้างหรือว่าภาระของคุณลงบ้างนะคะ พลังงานของคุณเนี่ย จริงๆพลังงานดาบค่อนข้างจะเครียดเนาะ แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นกับเป้าหมายมากๆก็ได้นะคะไพ่อาจจะบอกให้คุณอะเพลาเขาเรียกว่าอะไรอะ เดินในจังหวะที่ช้าลงนะ Nine of Pentacles เป็นพลังงานของคนที่แบบว่าวางแผนเป็นอย่างดีช้าๆแต่ว่าไปตามเป้าหมายเส้นทางที่กำลังเดินแบบนี้นะคะ ผ่อนลงบ้างนะผ่อนลงบ้างหาเวลาในการแบบพักผ่อนบ้างนะคะ ต้องเห็นประมาณนี้นะ ทีนี้จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ Five of Swords ขึ้นมา Judgment ขึ้นมานะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ Decision เนี่ยการตัดสินใจนะ Six of Michael แล้วก็ Ace of Michael นะคะ Five of Swords เนี่ยต้องมองว่าจักรวาลนะอาจจะบอกคุณว่านะ ในเรื่องคือจักรวาลย้ำในเรื่องของการสื่อสารนะคะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารจริงๆเนาะไพ่ใบนี้ก็บอกนะคะ การสื่อสารกับผู้อื่นหรือว่าคุณรู้สึกว่าคนอื่นไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณกำลังทำหรือว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินทางนี้ทางนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าการสื่อสารของตัวคุณเองก็เป็นไปได้เนาะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังทำนึกออกไหมแต่ว่ามันอาจจะเป็นการสื่อสารของคุณที่อาจจะสื่อสารไปไม่ตรงกับสิ่งที่คุณคิดหรือว่าอะไรแบบนี้หรือว่าการสื่อสารของคุณที่มันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะพุ่งตรงไปอะคือถ้าเป็นพลังงานของการสื่อสารที่ดีมันจะต้องเป็นไพ่ถ้วยนะคะแต่ตัวคุณเนี่ยเป็นไพ่ดาบนั่นแปลว่าเป็นคนพูดตรงพูดแรงฉันจะเอาสิ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้คือฉันจะทำแล้วคือพลังงานในออฟซอฟเป็นพลังงานของคนที่ดื้อนะคะบางทีคุณอาจจะไม่ฟังคนรอบข้างหรือเปล่า อะไรแบบนี้แต่ว่าคนรอบข้างสุดท้ายแล้วก็คือเป็นแค่องค์ประกอบในการที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของคุณเนาะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าบางทีวิธีการแสดงออกของคุณอะมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงเกินไปหรือว่าแรงเกินไปสำหรับคนรอบข้างที่จะมองคุณอะไรเงี้ยบางทีจักรวาลก็เลยเตือนคุณว่าระวังแบบว่าปัญหาในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยทำให้คุณจะต้องอยู่คนเดียวนะเพราะว่าแบบเหมือนสื่อสารกับคนอื่นได้ยากหรือว่าไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่าจะต้องอยู่คนเดียวหรือทำงานคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคุณอาจจะรู้สึกได้ในภาวะแบบนี้นะคะดังนั้นก็ให้ลองทบทวนตัวเองดูนะแต่ว่า Judgment บ่งบอกว่าเดี๋ยวสถานการณ์เนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ Judgment คือการปลดปล่อยการได้รับอิสรภาพหรือว่าการที่ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะไม่ว่าคุณจะติดกับอะไรนะ Judgment เนี่ยเป็นไพ่คำตอบของ The Hangman ของคุณนะคะเดี๋ยวคุณจะค้นพบค้นเจอทางออกบางอย่างนะของชีวิตคือหาสมดุลในชีวิตเจอหรือว่าหา เขาเรียกว่าหา balance balance ของตัวเองเจอค่ะ ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องการ balance ในการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ หาวิธีการในการเคลียร์คำถามที่เกิดขึ้น ในใจของคุณอะนะว่าเส้นทางเนี้ยมันถูกไหมมันใช่ไหมแต่เรามาถึง9เหรียญแล้วนะมันใกล้แล้วนะมันใกล้สำเร็จแล้วอะไรแบบนี้นะประมาณนี้นะคะ Nine of Pentacles อันนี้บ่งบอกว่าเนี่ยจักรวาล confirm ว่าให้คุณลองแบบ ช้าลงนะเดินให้ช้าลงนะคะเป็นไพ่แก้ไขของ Nine of Swords เนี่ย พยายามเดินให้ช้าลงแล้วก็ มองในมุมที่กว้างขึ้นวางแผนใหม่นะคะเดินใน route ที่มันมีความคือคุณอยู่บน route ที่มันมีความมั่นคงอยู่แล้วอะ9เหรียญนะคะดังนั้นก็อาจจะต้อง ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างลงบ้างเนาะไม่ได้เก็บทุกอย่างมาคิดนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เดินบนเส้นทางของคุณนั่นแหละที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้แค่ทำซ้ำต่อไปนะจักรวาลบอกแบบนั้นนะคะ decision นะคะ เห็นไหมการตัดสินใจนะไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณอะปลดปล่อยตัวเองเนาะจากสิ่งที่มันแบบ ที่แบบมันควบคุมคุณอยู่ด้านหลังอะต้องมองว่าไพ่ใบนี้จะตอบไพ่แฮงแมนด้วยนะคะ ปลดปล่อยสิ่งที่มันควบคุมคุณอยู่ด้านหลังออกนะเนี่ย วิธีการของคุณก็คืออยู่เงียบๆสงบสงบกับตัวคุณเองบ้างนะคะ นั่นแหละ ปัญหาคือความไม่แน่ใจ ของตัวคุณ ที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้แบบ ความไม่สบายใจหรือว่าสิ่งนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะมันอาจจะเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวคุณที่มันเป็นแบ็คอยู่ด้านหลังนะอาจจะต้องเคลียร์ตรงนี้นะคะ Six of Michael บอกว่า จักรวาลบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมาถึงแล้วนะคะคุณอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางอย่างไพ่ใบนี้คือเรือเนาะนะเรือแล่นไปในทะเลมันอาจจะมีคลื่นซัดเข้ามาบ้างที่คุณอาจจะต้องแบบ รับมือกับมันอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะคุณจะเป็นนักเดินทางที่เข้มแข็งที่แบบกล้าออกไปแบบสู่ทะเลอ่ะ ประมาณนี้นะคะการเดินทางกำลังจะเข้ามานะคะ ในเร็วๆนี้นะคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะคุณจะได้เดินทางไม่ว่าเรื่องอะไรนะ Ace of Michael บอกว่านะคะ ใบสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยชัดเจนเลยบอกว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารกับผู้อื่นนะคะการสื่อสารที่อาจจะไม่ มันไม่ได้เป็นไปในแบบที่คุณคิดหรืออะไรแบบนี้นะคะการสื่อสารมันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่าถ้าการที่จะไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้มันจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยหรือว่าสื่อสารกับผู้อื่นด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องไปปรับเนาะในช่วงเวลานี้นะหรือว่าปรับพลังงานให้มันหวานขึ้นอะไม่ใช่ Nine of Swords นะพลังงานที่หวานกว่านี้นะคะอันนี้พลังงานของการพุ่งชนนะการแบบพร้อมไฟอ่ะพลังงานคุณเป็นแบบนี้อยู่นะคะก็เข้าใจได้อาจจะเป็นปัญหาเยอะแหละนะแต่ว่าให้ระวังการพูดการเจรจาเท่านั้นเองนะ แล้วขอดูให้เป็นนี้หน่อยนะคะ โอเคนะคะ Clear up communication problems with other จริงๆด้วยนะคะ คุณจะมี new idea เกิดขึ้นนะจักรวาลบอกแบบนั้นนะคะ แล้วก็ต้องพยายามปลดปล่อยสิ่งที่แบบไม่ตอบโจทย์ในชีวิตอะอย่างที่บอกเคลียร์กับ เขาเรียกว่าอะไรความคิดของตัวคุณเองอะค่ะให้ชัดเจนเนาะว่าต้องการอะไรนะคะ ไอเดียใหม่ๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณต่อยอดได้หรือว่า Ace of Pentacles กำลังจะบอกว่าคุณจะตอบปัญหาของตัวเองได้อะ The Hangman อะคุณจะเจอหนทางในการแก้ปัญหาทางออกของชีวิตคุณนะคะ ความรู้สึกของแต้วนะคือเดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้นะคะเดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้มันอาจจะเป็นความสงสัยในตัวเองแบบ ชั่วคราวอะประมาณนั้นนะความสงสัยในตัวเองแบบชั่วคราวนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะแต้วก็เผชิญแบบนี้อยู่แบบว่า <laughs> วันเว้นวันนะคะก็ต้องต่อสู้กับมันอยู่เหมือนกันเนาะบนเส้นทางที่เดินนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะทีนี้2ใบนี้บอกว่าอะไรนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า prayer เนี่ยคำอธิษฐานทั้งหมดนะ คำอธิษฐานของคุณนะจะได้รับคำตอบนะให้คุณแบบ prayer คือบ่งบอกว่าให้คุณลองถ้าคุณแบบไม่มั่นใจเนาะให้คุณลองตั้งจิตนะคะคุณจะสื่อสารกับจักรวาลได้อะหมายถึงว่าคุณจะได้รับคำตอบอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วก็ตั้งจิตว่าคุณสงสัยอะไรหรือว่าคุณอยากรู้อะไรเดี๋ยวคำตอบจะผุดขึ้นมาจากไอเดียปิ๊งแว็บในหัวคุณนะคะ Quest บอกว่า คุณอาจกำลังทำภารกิจอยู่หรือว่าคุณอาจจะกำลังแบบว่า ตามหาบางอย่างอยู่ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณต้องเปิดให้ตัวเองได้ค้นพบตัวเองนะคะเนี่ยเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ค้นพบตัวเองอันนี้คือสารจากไพ่ใบนี้นะคะ คำถามส่วนตัวของคุณคือถึงเวลาที่จะเสี่ยงแล้วฉันต้องเดินตามคำพูดนะคะต้องไปที่ไหนในชีวิตนะคะ แนวคิดของไพ่ใบนี้คือคุณต้องเปิดรับภูมิปัญญาแล้วก็จินตนาการถึงชีวิตของคุณมีความมุ่งมั่นกับเส้นทางของคุณอันนี้คือไพ่ใบนี้อยากจะบอกนะคะโอเคประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะก็มันค่อนข้างจะนำมาทำอยู่พอสมควรเลยคลิปนี้นะคะก็คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณอยู่แล้วนะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้คุณอาจจะเป็นชาวเจมินายนะราศีมิถุน ลิบราราศีตุลนะคะ Aries นะคะราศีเมษนะคะ แล้วก็ทอรัสราศีพฤษภนะคะหรือว่าอันนี้คือจะเป็น ราศีมังกรเนาะตรงกับไพ่เดวิลนะคะ ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ